วันนี้ผมจะลองเอาเลนส์จีน BrightinStar ห้าสิบมิลลิเมตร เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า ตัวนี้ เลนส์รูรับแสงกว้างราคาประหยัดมาลองถ่ายภาพบุคคลกลางคืนให้เพื่อนๆได้ดูนะ เพื่อให้ได้โบเก้ เพื่อให้คนเนี่ยโดดเด่นออกมาจากฉากด้วยเลนส์ตัวนี้ครับ BrightinStar ห้าสิบมิลลิเมตร เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า แน่นอนครับวันนี้นะครับเราได้มีโอกาสมาเดินที่ตรงหน้าลานพระธาตุพนมนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมติดเลนส์ BrightinStar นะครับ ห้าสิบมิลลิเมตร เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า มาถ่ายด้วยนะครับ แน่นอนว่าในช่วงเทศกาลที่มันโรแมนติกแบบนี้นะครับ ทุกคนก็อยากมีเลนส์ที่สามารถถ่ายแฟนออกมาได้ภาพที่ละมุนเข้ากับบรรยากาศนั่นเองนะครับ วันนี้ผมถึงติดตัวนี้มานะครับ BrightinStar ห้าสิบ เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า ทำไมต้องเป็น ห้าสิบมิลลิเมตร เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า เพื่อมาถ่ายแฟนในที่มืดแบบนี้นะครับ แน่นอนครับเลนส์ระยะ ห้าสิบ เนี่ยเป็นระยะที่สามารถถ่ายคนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ไม่บวมไปนะครับ ไม่ยืดไปนั่นเองนะครับ ก็เป็นระยะที่กำลังสวยพอดีเลยนะ ก็ใส่กับกล้อง Full Frame นะครับ เพราะเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ของ Full Frame ห้าสิบมิลลิเมตรติดกับ Canon อาร์ หก นะครับ ก็จะได้ระยะ ห้าสิบ เต็มนั่นเองนะครับ รูรับแสง เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ ทำไมถึงเลือก เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า ถ้าเราไปเลือกซื้อเลนส์ที่เป็น auto focus นะครับ แน่นอนครับว่ามันมีราคาสูงมากๆนะครับ แค่ เอฟ หนึ่งจุดสี่ เอฟ หนึ่งจุดสอง ก็มีราคาสูงมากๆแล้ว กับตัวนี้นะครับ ราคาประหยัดมากๆได้ถึง เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า เพราะฉะนั้นผมเลือกระยะนี้ค่ารูรับแสงตัวนี้มาเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะให้ดูนะ ก็ตอนนี้แสงที่เห็นอยู่มันเป็นแสงที่น้อย เป็นตลาดนัดนะครับ อ่า เป็นถนนคนเดิน มันก็จะมีเรื่องของดวงไฟต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราอยากถ่ายแฟนเรานะครับ ให้มีโบเก้สวยๆอลัง เพราะฉะนั้นผมเลยเลือกระยะ เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า มาครับ ขณะที่ผมใช้อยู่เนี่ย ผมเปิดไปที่ เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า เลยนะ ข้อดีของการเปิด เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า ก็คือ หนึ่ง ไม่ต้องดัน ไอ เอส โอ ขึ้นไปสูงนะครับ ไม่ทำให้ภาพของเราเนี่ยเกิดน้อยหรือว่าจุดรบกวนนั่นเองนะครับ สอง ได้ speed shutter ที่มากขึ้นกลับคืนมานะครับ ภาพไม่สั่นไหวนั่นเองเมื่อเราเปิดไปที่ เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า แต่ข้อเสียก็มีนะครับ ต้องดูเรื่องของโฟกัสดีๆนั่นเองนะครับ เพราะว่ารูรับแสงมันค่อนข้างกว้างมากๆ เพราะฉะนั้นมันจะให้ชัดทั้งใบหน้าเนี่ยก็อาจจะยากหน่อย อาจจะต้องฝึกเรื่องของการโฟกัสนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดใครฝึกเป็นแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ ภาพที่ได้ก็จะออกมาแบบนี้เลย ภาพที่ได้นะครับก็คือโบเก้หลังเนี่ยดวงกลมสวยแน่นอนนะครับ แล้วก็เบลอละลายหลังได้แบบ สวยๆเลยสำหรับคนที่ต้องการไปถ่ายที่มันเป็นแบบคนพลุกพล่านแบบนี้ต้องการลบคนด้านหลังออกนะครับ ก็ใช้รูรับแสง เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า ก็ได้นะครับ มันเบลอจนแบบมองไม่เห็นเลยว่าข้างหลังเนี่ยคือใครนะครับ อันนี้ก็คือรูปภาพที่ได้ในขณะที่มีคนเยอะๆนะ แฟนของเราเนี่ยก็จะโดดเด่นออกมาจากฉากเลย ด้านหลังเนี่ยที่เป็น background นะครับ ก็จะโดนเบลอออกไปหมดเลย อันนี้ก็คือภาพที่เลนส์ตัวนี้ BrightinStar นะครับ ห้าสิบ เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า ที่ผมเลือกมาถ่ายคนในที่มืดในวันนี้ทำได้นะครับ ถือว่าทำได้ดีนะสำหรับความคมที่ได้จากเลนส์ตัวนี้นะครับ เมื่อผมซูมเข้าไป การถ่ายระยะ Portrait เนี่ยเลนส์ตัวนี้ถือว่าทำได้ดีมาก ซูมเข้าไปนะครับ จะเห็นเลยว่าดวงตาเนี่ยเข้าค่อนข้างคมนะครับใบหน้าค่อนข้างคม เรื่องของการไล่เฉดการเบลอนะครับ ก็ดีมากๆ แต่เลนส์ตัวนี้ก็มีข้อเสียพูดตามตรงเลยนะครับ ถ้าเกิดเราถ่ายแบบ กว้างมุมกว้างทั้งหมดเลย แบบชัดทั้งภาพเลยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ต้องเน้นเลยนะครับ อันนี้คือข้อเสียของเลนส์ตัวนี้ว่าไม่ค่อยคมเท่าไหร่ ถ้าเกิดใครเอาเลนส์ตัวนี้ไปหวังผลว่าจะไปถ่ายภาพวิวภาพอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยแนะนำนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้เลนส์ตัวนี้ไปถ่ายภาพบุคคลโดยเฉพาะ ผมว่าเลนส์ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ ด้วยโบเก้ที่สวยละลายหลังที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ แถมได้ใบหน้าคนในระยะ close up หรือว่า normal ที่ค่อนข้างดี แต่ถ้าเกิดเป็นระยะกว้างถ่ายวิวอาจจะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ อันนี้คือข้อเสนอแนะแนะนำนะครับว่าเอ้ยมันมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็เดินถ่ายเพลินๆได้เลยนะครับ เช็คระยะโฟกัสให้ดี อาจจะถ่ายเผื่อสักช็อตหนึ่งเนี่ยสัก สอง สามถึงสี่รูปนะครับ ก็ปรับระยะโฟกัสที่เราคิดว่ามันเข้าแล้วอ่ะเผื่อไปอีกนิดนึงเดินหน้านิดนึงถอยหลังนิดนึงนะครับในการหมุนปรับโฟกัส เราก็จะได้ภาพที่คมแน่นอนนะครับ และนี่ก็คือภาพที่ได้นะครับ จากการที่เราเอาเลนส์ BrightinStar ห้าสิบมิลลิเมตร เอฟ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ ไปเดินถ่ายแฟนในถนนคนเดินนะครับ ที่นี่ที่มันมีไฟเยอะมากๆทำให้เกิดโบเก้สวยงามนะครับ และการติดเลนส์ตัวนี้มานะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะได้แค่ภาพนิ่งนะครับ วิดีโอนะก็ถือว่าทำได้ดี วิดีโอคมมากๆ แล้วก็เรื่องของ Depth of Field นะครับ เรื่องของการละลายหลัง เรื่องของโบเก้ต่างๆ คือเนียนเนียนมากเหมือนกับพวกเลนส์ cinema เลนส์แพงๆเลยนะ เมื่อมาติดกับ Canon อาร์ หก นั่นเองนะครับ จะได้วิดีโอที่โบเก้คมละลายหลังแบบเนียนๆสวยๆแบบนี้เลย ต้องบอกก่อนนะครับว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์จีนนะ แต่ว่า เรื่องของประสิทธิภาพนะครับ คือถือว่าเทียบเท่ากับเลนส์ระดับแพงๆได้เลย เลนส์ตัวนี้ก็คือฝึกฝนในการ Manual Focus นิดหนึ่งนะครับ แล้วเพื่อนๆเนี่ยก็จะใช้เลนส์ตัวนี้ได้แบบดีมากๆ แล้วก็ได้ภาพที่สวยมากๆ